ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนบ้านทุ่งพร้าวนั้น นับเป็นมรดกทางวัฒนธรรม และควรค่าแก่การอนุรักษ์ วันนี้จะนำท่านไปรู้จักกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และเด็กๆ อย่าลืมช่วยกันสืบสานและอนุรักษ์ไว้เพื่อคงความเป็นท้องถิ่นของเรานะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นการทำเข่งปลาทู ยายสมเป็นผู้มีความประณีตและใจเย็นในการทำเข่งปลาทูแต่ละเข่ง ยายสมจะเป็นผู้เหลาไม้ด้วยตนเอง และนำไม้ที่เหลาได้ขนาดตามที่ต้องการ และมีความหนาพอดีมาขึ้นรูป เด็กๆทราบไหมล่ะคะว่า หากเหลาไม้ไม่ได้ตามขนาดตามมาตรฐาน จะทำให้ไม้หัก หรือไม้แข็งเกินไป ก็จะทำให้ขึ้นเข่งปลาทูไม่ได้ค่ะ ซึ่งเข่งปลาทูแต่ละเข่ง ราคาอันละ 15 บาท วันหนึ่ง ยายสมจะทำได้ประมาณ 50 เข่ง ก็จะส่งให้พ่อค้าที่ขายปลาทูนึ่งมารับซื้อค่ะ ตารื่นทนัน ผู้มีฝีมือประณีต และมีความคิดสร้างสรรค์ทางด้านศิลปะ โคมล้านนาที่นำมาต้องสังกะสีนั้น กว่าจะมาประกอบเป็นชิ้นงานที่สวยงามที่เด็กๆได้ชมกันนี้ ต้องใช้ความละเอียดและความพยายามอย่างมากเลยค่ะ กว่าจะได้โคมล้านนาแต่ละอัน เป็นผลงานศิลปะที่มีคุณค่าทีเดียวเลยค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนเท่านั้น ในชุมชนของเด็กๆล่ะคะ มีอะไรบ้าง อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ